มินิรีวิวนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน บ้านบ้านคาเฟ่หรอ ทำอะไรบ้างเป็น
บ้านบ้าน
เราจะมารีวิวขนมเปี๊ยะกันนะคะ ว้า
อันนี้เธอสั่ง
วไม่รู้อ่ะ อันนี้เผือกเธอ เขาสั่งสองอันนี้
อันเนี้ย ไม่เธอสั่งสามอัน
ไม่เขาจำไม่ได้ไงเขาจำได้แค่สองอันนี้
อันนี้ double choc อันนี้ลาวาอันนี้ไม่รู้จำไม่ได้แต่อันนี้เผือก
แล้วอันนี้เธอสั่งสี่เหรอ
อันนี้เผือกชาเขียว
นี่
ใครบอก
เป็นเซตชาเนาะ มินิรีวิวคลิปห้ามเกินสามนาที
ตลกคือ
ไม่ได้หรอ
สตอรี่
เป็นไงอ่ะ อันนี้เขาอุ่นให้เรานี่ใช่ไหม
เฮ้ยนิ่มอยู่ด้วย
เฮ้ยดูน่ากินนะ
เอาเครื่องไหน
เป็นไง
อืม แอบลองไหมเนี่ย
ไม่แอบเลยเหรอ ไม่แอบเลยเหรอ ไหน อันนี้คืออะไรนะ
ไม่รู้คือ อะไร
Red Velvet Red Velvet เฮ้ย เหมือนเค้กเลยอ่ะ ข้างในอ่ะ สภาพเขาแบบทำแล้วดูไม่น่ากินเลย อืม
ไม่ได้
อร่อยอร่อย
เป็นชีสเค้กกัน
เออ ไม่ชาเขียวอ่ะ
อร่อยชาเขียวอร่อย
อืมอืมอืม อืมดีมาก ดีมาก ไม่กล้าจับ อุ้ย
โอ้ย
ข้างล่าง
ให้ดูน่ากินมาก
ข้างล่างมันแตกก่อนอ่ะโอ้โห เฮ้ยก๊อต อุ้ย อุ้ย
โอ้เละเละเละ
อุ้ย
เละเละเละ
นี่หอมนะ
เละแล้ว
หอมไหม
เออหอมช็อกโกแลตดี
อ้ำอ้ำอ้ำ
กินก่อนเลยกินก่อนเลย เป็นไง
อันนี้เป็น double choc เบลเยียม something
เฮ้ยอันนี้ก็เยิ้มอยู่นะดูดิ เฮ้ยอันนี้ใช้ได้อยู่เว้ย
อันนี้ก็ใช้ได้ ลองดิ รีวิวเมื่อกี้ค่ะ บทสรุปรู้สึกว่า
เดี๋ยววะ
รีวิวรีวิว
อ่ะอร่อยดีแต่หวานไปหน่อย
อร่อยดีคุ้มปะ
เออเออมันได้อยู่นะ
กับราคา เออนี่ว่าราคามัน
ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ
ก็ถือว่าถ้าใครจะมากินก็มาลองได้นะคะ แต่หน้ามืดมากหน้าหน้ามืดแดดมากตอนเนี้ย <laughs> หน้าโทรมมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย